ลูกจกหมดแล้วลูกสบายใจนะ
ที่ทรง
หมอ
ตายลูกค้าจกละ
ต้มเลือดตอนกระต่าย
ภายในงานมีกิจกรรมพัฒนาบรรยายพิเศษ
นี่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 
ขัดใจวินแน่
การแสดงผลงานวิชาการ
โอ
จ้า
และการ
้
เนี่ยเด็กมันจะเก้าโมงแล้วนะ
แสดงนิทรรศการอาทิ
เก้าโมงตรงไหนเนี่ย
ก็เก้าเดียวในตัวเนี่ยละอาบน้ำก็เก้าโมงแล้ว
สองทุ่มสามสิบสามอยู่เลยเอ๊ะเอ๊ะมีเศษ
แสดงความก้าวหน้าตั้งแต่ฟางข้าวเพื่อ
ก็จะตัวไปเล่นทำเหรอ
เหลือ มีเศษเหลืออยู่
รวมถึงนิทรรศการอาหารเฉพาะบุคคลเพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยและผู้ป่วยโรคเรื้อรังในอนาคต
ใจกิน
นิทรรศการข้าวคาร์บอน
ลึกจะเนี่ยก็อู้บอกใครหูเรื่องนี่
และ โลกสู่อนาคตที่ยั่งยืน
จ๋านี่ทำมาจากทุเรียนเหรอ
การแสดงพัฒนาพันธุ์ข้าวและ
เออ
ทำมาทำจากทุเรียนแล้วทำไมมันถึงอร่อยได้ขนาดนี้เนี่ย
ผลผลิตเสริมทนทานต่อสภาพแวดล้อม และระบบการผลิตที่ลดก๊าซเรือนกระจก
กระทุเรียนมันก็ถึงอร่อยอยู่แล้ว เอามากรองแห้งแห้งกรอง
นิทรรศการโลกของฟางข้าวสู่ความสำเร็จแห่งท้องนา
ส่วนนี้เอาเอาโกยซุกไปอบ
ลดการเผาสร้างรายได้อย่างยั่งยืนแสดงกระบวนการบริหารจัดการฟางข้าวแบบครบวงจรเพื่อลดการเผาและช่วยลดปัญหาปัญหาพี
ไปตากแดด มีมีมีก็ขายถุงห้าสิบบาทกันต้นกา แปะแปะกล้วยสภาพกล้วยกล้วยมันถูกเดียว
เอ็ม สองจุดห้า
ฮะ
ส่วนโซนไทยแลนด์คอฟฟี่เฟสปี
หวีเช้าหวีสิบ
สองพันยี่สิบห้า เป็นงานกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออก
อ่ะลูกกินเวลาเปิ่น
ลา
เน้นสร้างเครือข่ายและการเรียน
ให้กินก็บ่กิน
กินไง
รู้เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมกาแฟไทย
ขอสาธุก่อน
มีกิจกรรมเสวนา การแข่งขัน และเวิร์กช็อปต่างๆ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่เจ็ดธันวาคมนี้
ดูเจ้าคนเตยคนเตยที่เตยก็อุ่นห่อนหม้อดี
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติในงานวันพ่อแห่งชาติครั้งที่
สีน้ำมันไม่เข้มอ่ะ
บ่
สี่สิบหก
ไม่ใช่อย่างนัก
หลังเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
แล้วเวลาชงชงชงกา ชงโอวัลตินเสร็จแล้วมันต้องทำอะไรต่อมันถึงจะออกมาเป็นน้ำ
พลอากาศเอกชลิตภักษาสุองคมนตรี
อ้าว
เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติในงานวันพ่อแห่งชาติ
ก็คือต้องปั่นนะก็คือต้องเอาไปแช่ในไหนนะ หรือว่าเอาไป
ไป
เอา
ครั้งที่สี่สิบหก
แจ่มันยังก็
เอาหรือว่าเอาไปวางในไมโครเวฟ
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็เอาน้ำใส่
ณโรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์
นั่นก็ต้มไปห่อนนะกะตักอุดินใส่แกงแกงอย่างนั้นนะกะ
เดี๋ยววินตักเดี๋ยวต่อไปวินทำเองแล้วกันไม่อยาก
ที่คณะกรรมการจัดงานร่วมกับสมาคมผู้ออกแบบ
อืม
ได้ที่มันเค็มๆกว่านี้
เพื่อการศึกษาจัดกิจกรรม
อืม
แล้ว
ขึ้นเป็นประจำ
แล้วปะ
เค็มจะดีหนานักลงไป
ทุกปี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาท
อืมแต่มัน
เอามาให้
สมเด็จพระ
อร่อย
บอดีเพิ่นจะกินนะ
บรม มหา
เปิ้นฮื้อกินนะ
แค่สองจ้อน
มหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอดจนเพื่อยกย่องเทิดทูนพระคุณของพ่อ
อืม นั่น
ที่มีต่อ
อืมนั่นน่ะ
ครอบครัวที่ให้ลูกแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อผู้มีพระคุณ
ถ้ามันกินแต่กำเดียวนะมันเล่นเนี่ยกองแกงไปแกงมาน่ะ
สำหรับปีนี้มีผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นพ่อตัวอย่างจากสาขาอาชีพต่างๆ
อืม ไปแล้วก็ไปดิ
ที่ส่วนกลางส่วนภูมิภาคและกรุงเทพมหานค
อิ่มท้อง
ไปแล้วก็ไป
รเข้ารับเกียรติบัตรจำนวนสามร้อย
เดี๋ยวจะได้อาบน้ำ เล่นเปียโนอยู่ก่อน
อ่ะ อ่ะ
เอานั่นนะ มัดไว้ก่อน
โอ้ยอิ่มท้องอิ่มท้องอิ่มท้อง
พระราชและองคมนตรีทรงแสดงถวายพระกุศลถวายพระ
เอาหนังว่องมา
ยิบอะได้อิ่มท้อง
บรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
โอ้ย
ขณะเวลาหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีณ วัด
เราทักก่อนนะครับ ไม่รู้นะกับบันไดอ่ะ ฉันว่าเป็นฝีมือของตีเขียวตีเขียวอ่ะตีเขียวอยู่ข้างบนเลยนะเห็นเห็นตีเขียวแหบคุยกับโจแก๊งแก๊งกันเนี่ย หนังสือกระต่ายเฮ้ยไปจับกระเบิดยังไง ว้า ว้า งั้นได้ได้ได้ ไป เดี๋ยวพาไปหาหมอ ใช่เหรอ คุณหมอหมอบอกว่า วัน
คม สำหรับการ
อะไร
เอาโทรศัพท์ไว้
บำเพ็ญพระราชกุศลในการพระพิธีธรรมสวด
อะไร
ไปเล่นเร็ว
พระอภิธรรมพระบรมศพ
ยังมาเล่น
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรม
พ่อเอาป้อมแล้วนะ
เล่น
ราชชนนีพันปีหลวง ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา มีนายหัตถดิษฐอำนาจ
อันนี้ถ่ายคลิป
แม่
องคมนตรีเป็นประธาน
เอาแบบ
สำหรับพัดพระพิธีธรรม มีลักษณะเป็นพระงาคือ
แม่เป็นลูกก็เลิก
เป็นใบพัดรูป
จะไปได้เฮียน
เอา
ไข่
นะบุญกว่านี่นะ
พื้นรองปักไหมทอง
ถ้าบ่เก่งเปิดมีเข้าเฮียนน่ะ
ด้ามเป็นไม้ลักษณะตักคาบใบพัดไว้ตรง
มาตำรวจตอน
แม่ว่ายังน้อยเดี๋ยวนี้น้องเดิมมันก็จะมีคะแนนให้อยู่
กลางทำไม้เป็นแผ่นรูปวงกลมรี แกะด้วยอักษรด้วยมุก คำว่าพระพิธีธรรม แล้วฝังลงในเนื้อ
ราชกา
ยังก็มา
ร
ไม้
เอา
ยอดพัดและสันพัดเป็นงา
ตอนหงราชการ
ปัจจุบันใช้วัสดุเทียม
กีฬาแบบบอก
ว่าจะตันหง
งา พัดมีสีต่างกันคือสี
ดื้อ
แข่งนะเขา
เหลืองสีแดง
ดื้อดื้อ
นะเป็นนัก
สีน้ำเงิน และสีเขียว
ดื้อ
นะชนะกองก็เป็นนักวิ่งของ
มีสีม่วงเป็นสัญลักษณ์
อำเภอก่อน
เตะบอลแบบเนี้ยเนี่ยดูดิเตะบอลแบบเนี้ย
นาทีนายหัตถ
อืม
ดิษฐอำนาจองคมนตรี
แล้วก็คนคนที่มันจะแย่ง
การบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
ก็เอาบอลปาใส่หน้าจากนั้นก็เตะเข้าโกลเลย
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม
ง่ายๆ
อืม
ราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ปาใส่หน้าคนที่จะมาขวางอาคีมก็ชนะเรียบร้อยแล้ว
สมเด็จ นอกจากจะแสดงถึงระดับวงกลมแล้ว
โอ้เจ๋ว
งานยังเขียนแบบแบบเหลี่ยมคือ
คนนั้นก็ปัจจัยคนนี้ก็ปัจจัยไปไปเนี่ย
แกะด้วยอาจารย์เข็มสีขาวดา เมื่อเสียชีวิต
ห้าพันบาทเหมือนเดิมครับ
เหลือเป็นสองแสนในการรูปพัดทั้งสี่ที่จะถวายในการลงศพได้แก่สีเหลืองธาตุลมคือหมดลมหายใจ
แหลเนี่ยมด ได้เขียวเนี่ยมด
นี่
สีแดงธาตุไฟคือเพลิงเพลิงพระเพลิง
งานวันเสาร์วันที่ก็หมู
ร่างเริ่มเย็น สีน้ำเงินคือธาตุน้ำคือร่างทรงรูปร่างสูง และสีเขียวธาตุดินเหลือแต่ซากและกระดูกติดตามสยาม
หมอ ต้มเลือดตอนกระต่าย